อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณป้า
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ไม่ได้ไปวัดประสิทธิ์เหรอ ไปไหมวัดประสิทธิ์นะ
ไม่ได้ไปค่ะ วัดหนองแหวน
ไปแต่หนองแหวน
ไปแต่ผู้ใหญ่บ้าน
ไปแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ มะกล้วยเพิ่นสุกอีกแล้ว กล้วยสุกอีกแล้ว ยายศรีจะวางขายอีกแล้ว วันนี้วันพ่อ วันปู่แล้ว เป็นวันปู่แล้ว <laughs> วันสวรรคต
ปู่แล้ว
วันสวรรคตวันที่ 13 ตุลาเนาะ พูดผิด อันนี้วันที่ 5 ธันวา อันนี้วันเกิด แกงแล้วกินสองมื้อยังบ่หมดอีกอยู่เด้อค่ะ แกงส้มอะ ดอกแค กิน 2 วันก็ไม่หมด เอาไปก่อนนะ ค่ะ ใส่บาตรจ้า
โอ้ ลิตรเลย
ได้บ่ได้หั่น อ้ายมันก็หล่อ ได้บ่ได้
เอา หรือจะเอาแบบอื่นเอา
มามาคอยเลย
ให้คนละอัน
ไปกินกับข้าวเลย
ให้คนละอัน
กินข้าวไม่เป็นหรอเจ้า
เอาคุณนะเอาอันนั้นมันมีข้าวอยู่แล้วเนาะ
กินกับข้าวเลยนะ
ยายเดินมาก็ให้พอดี
ค่อยอันกินเมื่อวาน
เหนียวดีขนาดเลย
เอง เออที่อันนั้นมันหมดอายุแล้วมันนี่มันขึ้นมาเอง
มันเหนียวดีแล้วเอาไว้เดี๋ยวเด้อ
เอาไว้เอาไว้
หน่วย สองหน่วยมันโค้งกันอย่างนี้แหละได้สองหน่วยนั่นแหละเว้ย
อร่อยมาก
รักษาควายงัว มันบอกกินแต่มันน่ะเหี้ย
เพราะว่าซื้อไปยังผู้ชูเลย
ใครวิ่งมาอยู่ มันล่นลงมาอยู่ มันล่นมันทิพย์มันก็ล่น
วิ่งมา
เรามันก็หมดแล้วเมื่อหันเราเฮอแล้วนะ
พอแล้วเอามาปีใหม่ไอ้ชุ่มนี้นะมันกำลัง มันกำลังทุกข์คือมันยังดกอยู่
กรวดน้ำก่อนนะคะ
มันหล่นทุกวัน
Have a nice day ไปแล้วใช่ไหม
สวิตสวิต
Have a good trip. Have a nice day.
ดี
กูก็เห็นอยู่ในต้นนึงแค่เพียงเอาท่องสักแต่ไม่ตกก็เอายก
เออ
โน่น
เรื่องมันล่นหมดอีกแล้ว เรา ลูกเราจะมากปีใหม่
อืมถ้าสิเก็บไว้ให้ลูกเรา
คนได้สิมา ไปที่แล้ว
เดี๋ยวหดสวนก็ได้จังสิมาเฮ็ดข้าวต้มแม่
เป็นผู้แก่เป็น
หดผักก็ยังสิมาเฮ็ดข้าวต้ม
น้อง เดือน
อยู่บ้านนี่ยังทำไม่ได้เลยบ่รอด
เพราะว่าเราอันนั้นเราไข้แล้วแต่ลุงไข้เราไข้ที่เราบ่สบายเราพาเรามา
อยู่บ้าน
วันนี้เดี๋ยวแม่ก็มาไข้ละ เที่ยวอ้อแรก
แล้วก็เลยลุกไปไม่
มาเออ
เมื่อกี้เลยปิดบ้านล็อกไว้บ่
คือแม่ว่าอันคือ แม่ชมพู่นี่แล้ว เขาก็บ่ลงไปแบบก็เรียนนะลูกก็เรียนทำงานก็ทำผู้น้อยเรียนอยู่
ไปกว่า แล้วให้ได้งานเลย
ผู้น้อยก็เรียนอยู่ ผู้ใหญ่มันได้งานมันได้เป็นผู้
สบายแล้วบ่
ผู้น้อย
สบายเลย
เออเป็นเนี่ยผู้น้อยกับพวกผู้น้อยนี่แหล้ว
โอ้ยนั่งยาก อนุญาต
แบบนั้นก็ได้
หัวเข้าโอ้ยเจอ วันพระวันพระวันนี้มาคอยมากินมะพวกเออ
เก็บเอาไปใส่ทางไว้ ป้าแดงว่ามันป้าแดงลายแท้
มื้ออื่นจังสังหาร
เด็กนี่เขา
มันมีอันนั้นน่ะ
ทางพุ่นน่ะ
วันนี้วันพระ
แล้วข้าฟ้าทางพุ่นน่ะ เด็กไป โอ้ ข้าฟ้าทางเพิ่นแห้งพุ่น
มันก็ไปทางไปอยู่ฝั่งพุ้นคือเก่า มันฮู้จักความไหม
วันพระ วันพระ แม่ค้าหอย
วันพระ
มากัดกินผักหมดเลยหอย
มันมาหาเลี้ยกิน มันฮู้จักมองมันส้มเนาะ
ทั้งแมงลิ้นหมาทั้งหอย เมื่อคืนนี้ถ้าบ่ไปเบิ่งกะเบิด แมงลิ้นหมาตัวหนึ่ง หอยหน่วยหนึ่ง พากันมาหั่น เออ เป็นตาซ่างแท้ มันว่า เออ มื้อนี้กูฆ่ามึงอยู่ มื้ออื่นกูสิบ่ได้ฆ่าซะดอก
อันนั้นเนาะ อันนั้นเอาเด็ดเอา อันนั้นเอาแต่เงามัน อันนั้นก็ได้ไปใส่ผักคือเก่านั่นล่ะ ใส่นั่นตัวนั้นมันก็สอนมันก็คือกันนั่นแหละ มันก็สอนมันก็ยาวกัน ตัด ตัด